บอกแล้วว่าเขามีคนอื่นยังไม่เชื่อ
บื้อครับเอ้ย
เลี้ยวนี่ปะ เลี้ยวนี่เออเลี้ยวเลี้ยวตรงไป แล้วก็เลี้ยวอีกเลี้ยวอีกเลี้ยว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  เบรกเบรกมึงเบรกดิ กูขับเองมา กูขับเองมึงลง อะไรของมึงวะเนี่ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไม่ใช่ลงมึง
เลี้ยวไหนวะ
มึงลง ไอ้เหี้ยกูเครียด ขึ้นมาขึ้นมา เอามึงก็ขึ้นฝั่งนู้นดิ
บอกว่ามึงยังมาร์คผิดแล้ว
ไม่กูอะรู้ทางแต่กูไม่รู้แมปเพราะมันมันไม่ได้มีบอก
<laughs> ไหวบอกว่ารอบนี้อ่ะ
ไอ้สัตว์ มือต้องไวใจต้องนิ่งเข้าใจเพื่อน
มันไวเกินอะไร
เฮ้ยสายตาเราปีศาจอยู่แล้วใช่ปะ
มีกี่ชั้นวะห้าชั้นวะ
เออห้าชั้นเนี่ย
มันจะไปแอบตรงไหนวะเนี่ย
บอกให้เราเดินลงบันไดไอ้เหี้ย มึงได้ยินเสียงหรอมึงวิ่งก่อนเลยบันไดอะ
ไม่มันจะไปแอบตรงไหน เออโอเค
เดี๋ยวกูจอดรถไว้ไหนดีวะ ไอ้เจ้างั้นกูจอดรถไว้ตรงนี้ดีปะหลืบนี้ดีปะ อุ้ยเชี่ยเอ้ย ว่าขึ้นก็จะพังละ
กูลงแล้วกูกลัว
กูลงเหมือนกัน เดี๋ยวมึงมึงวิ่งมึงวิ่งไปเลยถ้าถ้าถ้ามาใช่ปะมึงจุกบันไดใช่ไหมลงบันไดเสร็จลงชั้นสี่
หาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมแอบก่อน
เออมึงไม่ไม่ไม่มึงมึงลงบันไดเสร็จลงชั้นสี่แล้วก็วนกลับขึ้นมาแล้วค่อยเหินรถลงไปโอเคปะ
ไม่ไม่เดี๋ยวหาเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมแอบก่อน
นี่ไงไอ้เหี้ยบันไดไอ้เหี้ยใต้ใต้นี้ปะล่ะใต้ที่จกเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงดูดิเนี่ยตัวกูเนี่ย
ไม่ไม่ได้มันมันไม่ได้เขาเห็นมันถูก โง่แบบเราเว้ย
เฮ้ย โอ้โหไอ้ขมไอ้เหี้ยโดนใครด่าก็ไม่ต้องเจ็บใจโดนมึงด่าเนี่ย เอาดิพร้อมกันมึงเอากองไหน
เดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมโดดก่อน
มึงเอากองไหนมึงเอากองนู้นดิกองแรกดิ พร้อมกันเอาเลย
หนึ่งสองสาม
เอือ
โอ้ยเกือบได้แล้ว
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยขาดสองอันไอ้สัตว์
เหมือนกันขาดสองอัน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยสวายไอ้เหี้ยสวาย ไอสัตว์ชิบหายแล้วไง ไอสัตว์โจร lvl.1 เหี้ยสวายตาย เหี้ยสวายตาย ไอ้เหี้ยสวายตายคนดูไอ้เหี้ยสวายตายไอ้เหี้ยมันหลุดออกจากวอลเว้ยมันมันโดนไอ้เหี้ยนั่นทับหัวตาย กูแอบอย่างเนียนไอ้เหี้ยสวายตาย ไอ้เหี้ยสวายตายหายสัตว์เอ้ยเหี้ยจ้าเดียจ้า
ได้ครับผม
ไอ้เหี้ยกูตื่นเต้นไหวสัตว์ไอ้เหี้ยอยากกูเจอเลยขอร้องไปซะ ไอ้สัตว์แล้วล็อกรถไม่ได้ด้วย ไอ้สัตว์เหินลงไปสักทีดิ
ยังไงคะคุณตำรวจชุบได้เลยไหมคะ โอเคค่ะ
ไอ้เหี้ยตะหวายเกม
ออกออกจากตรงนี้กันก่อนได้ไหมคะเนี่ยอุ้ม
ไอ้เหี้ยตะหวายเกม
เจอกันที่โรงพักครับ
ไอ้เหี้ยตะหวายเป็นโคตรโง่เลยไอ้เหี้ยมันไม่ดูเลือดเลยไงวะ เหี้ยโจร lvl.1 จัด ไอ้ควายทำฟอร์มไอ้เหี้ยหาที่แอบ ไอ้เหี้ยปล่อยกูจะทะลุว่ะแม่ง ไอ้เหี้ยไปเอาไว้สัตว์ เอาเลยไอ้เหี้ยตำรวจปิดบ่อแกล้งกูปะเนี่ย ไอ้สัตว์ขึ้นไปเจอตำรวจหาปะ ไอ้เหี้ยหาปะ เจอกันที่สอนอครับ เหี้ยกูไม่หามันก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย สงสารด้วยไอ้สัส ไอ้เหี้ยหาจัดช็อตเหี้ยนี่หาจัดกูพูดเลย เฮ้ยเฮ้ย เวอร์ ไอ้สัตว์เจอกันสอนอ ไปกูไปไอ้นี่ก่อนร้องทุกข์ก่อนสงสาร
ครับ เรามาชุบคนนั้นที่ตสถานีตำรวจค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
หมอครับเอ้ยตำรวจครับขออนุญาตเข้าไปได้ไหมครับ
ครับครับ
ผมมาเยี่ยมหมาครับ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
เอ่อครึ่งหนึ่งสามพันห้าเท่าไหร่คะ
ไอ้ยังโง่จัดกูตายแม่งเลย
พันห้าไง
ฮะ สวายยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่ปะเนี่ย
เสียงแม่งอย่างเศร้าไอ้เหี้ย
ราคาเต็มเลย
ใช่เหรอไม่ใช่แล้วเหรอ
อ้าวเชฟออกเวรเหรอ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละชุดชุดหมดแล้วครับ
ไอ้เหี้ย เป็นมึงไง
โอเค <laughs> สู้
ขออนุญาตใส่
ๆค่ะ ครับ
เอาไง แกมา
แหม ทำทรงหาที่แอบทำทรงหาที่แอบ
สู้ๆครับ สู้ๆครับสู้ๆครับ
ไม่ผมผมย้ายนี่
ขออนุญาตค้นตัวนะครับผม
มึงโดนไอ้เหี้ยนั่นทับหัวตายใช่ไหม
ไม่มันมัน ขนมเกีย
เอ่อ คุณคุณสวายครับคุณ
นี่ผมกินข้าวได้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยสวายยังเอ้า ปัญญาอ่อนจัด ไอ้เหี้ย
คุณคุณ คุณคุณสวายครับคุณสวายครับ
ว้าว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 
เอ่อคุณบู บูปิ้น
ไอ้ตื้อตื้อตื้อนี่มันคืออะไรอ่ะ ครับบูปินอะไรอ่ะ
เอ่อคุณสวายครับ
ครับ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 
คือ แป๊บนึงนะครับ
ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่าบูบินบูบินผิดกฎหมายอะ
บูปิ้น
ไอ้เหี้ยบอกว่าบูบินผิดกฎหมายอะ
บูปิ้นผิดกฎหมายนะครับผมน้ำมันสนก็ผิดกฎหมายนะครับผมหินออกซิเดียนก็ผิดกฎหมายร้ายแรงด้วยครับผม
อ้าวเหรอ เอาผมไม่รู้นะเนี่ย
เจอกันครับสวายเจอกันครับ ไอ้สวายโง่ยิ่งไป
เดี๋ยวของลูกค้า
ไอ้เหี้ยสวายโง่สัตว์กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูมีเต็มตัวเลยไอ้เหี้ยคนดูกูมีเต็มตัวเลยไอ้เหี้ย มึงดูดิไอ้เหี้ยหินออฟกูยี่สิบไอ้เหี้ยบูปิงกูก็มี กูไปแล้วสบาย กูร่วมงานกับมึงครั้งเดียวพอ
ทีหลังมาหาพี่บังพี่เองฮะพี่บัง
เฮ้ยเหี้ยเสียงใครอะ
โอ้ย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 
อุ้ยโทษครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขับรถขับรถ
เออไม่เห็นจริงปะทู
โทษโทษ
มีตาแต่หามีแววไว้นะครับคนเนี้ย
โอ้ยไอเธอ เฮ้ยจะเล่าเรื่องหาอะไรให้ฟังอยากฟังปะ
ไม่ฟังเบา
โอ้บัง
ซ่อมรถไหมครับซ่อมรถไหมครับ
ซ่อมครับ บังเคลียร์กับเด็กบังดิ
เด็ก
ไม่
เชฟ
บัง
ฟังครับเบา
ออกเวรทำไมคะเชฟออกเวรทำไมคะ
ไอ้สวายอ่ะ
เชฟออกเวรทำไม
ทำไม
แหมพาไปจกปูนหาที่แอบซะดิบดี
คะ
โดนไอ้แท่งนั้นหล่นทับหัวตาย สภาพและในตัวพกน้ำมันสนหิน obsidian บูปินเต็มเลย
โอ้โห ชิบหาย
แล้ว แล้วแล้วตำรวจบอกเขาบอกว่าอะไรวะหิน obsidian ผิดกฎหมายร้ายแรงนะผมเลยบอกไอ้สวายว่าเอ้ยเจอกันเพื่อนผมชิงมันก่อนเลย ไอ้สวายแม่งโดนลูกบอลเลย
ไม่แต่โดถึงโดนรวบไปอ่ะของหายก็จริงแต่สวายมันมันยังมีชุดผู้เล่นใหม่อยู่ไง
ไม่มีไอ้สวายไม่มีแล้ว
เอาชิบหาย
ไม่ไม่ไม่ออฟหินหินหินออฟอะ
ก็ผมเลยบอกไงว่าผมหนีมันมาก่อนเนี่ย
หิน obsidian อะเราอ้างไปเลยเราอ้างว่าเราไปทำไข่มา
โอ้ยตำรวจ
เขาก็จะถามเขาไม่สนใจหรอกเพราะว่า
ตำรวจเสียงเข้มด้วยดิ
เขาแค่มีของในตัว
สุดท้ายแล้วคุณไม่เช็ค คุณไม่เช็คของในตัว
คุณไม่เช็ค
ผมสงสารมันว่ะโจรเลเวลหนึ่ง
ใคร ใครใครทำคดีเพื่อนผมวะใครทำคดีเพื่อนผมวะแม่ง
เอาอีกแล้วชิบหายแล้ว บอกเขาว่า
ไม่ ผบผบหมอปะนี่ใช่ไหมผู้หญิงอ่ะ
แล้วสวายมีบงมีบัตรวะเนี่ยไม่มีบัตรแน่เลย
ใช่
ไม่มี
สวายไม่มีเลยเลยพี่
บางไว้ช่วยน้องดิ
โดนค่าปรับเท่าไหร่วะเนี่ย
ไอ้สวายไอ้สวายเสียงอย่างเศร้าอ่ะโอ้ตำรวจ
<laughs>
ไม่
เออเช็คของในตัวก่อน
แล้วประเด็นคืออะไรบ้างผมบันทึก